สวัสดีครับวันนี้พามาชมดอกจานครับ ดอกจาน บานแล้วทั่วท้องนานะครับต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนนะครับ อันนี้ก็ต้นดอกจานครับ สัญลักษณ์แห่ง เมืองอุดรครับ ช่อใหญ่สวยงามครับ ดอกจาน ดอกจาน นะครับ นี่พามาชมดอกจานครับดอกจาน ดอกจาน สวยงามครับสีแสดครับสีแสดสวยงามมากๆนะครับผม ดอกจาน ชมดอกจานครับชมดอกจาน ช่อใหญ่ๆครับสวยงามมากมายเลยครับผม ดอกจานดอกจานดอกจานนะครับ ชมความสวยงามครับชมความสวยงามดอกจานครับดอกจาน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่ได้เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับสวัสดีครับผม